หนูอยากปลูกต้นไม้เลยค่ะ เพราะว่าอินมากๆ อยากเข้าไปปลูกด้วยเลยค่ะ อยากจะแบบอยากไปตามหาเมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะ
คิดถึงบ้านแล้วอยากจะเอาต้นไม้ที่เราเห็นน่ะไปปลูกที่บ้านค่ะ
รู้สึก หนูอยากปลูกต้นไม้เลยค่ะ เพราะว่าอินมากๆ อินมากๆเลย รู้สึกแบบอยากเข้าไปปลูกด้วยเลยค่ะ อยากจะแบบอยากไปตามหาเมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะ
คิดถึงบ้านแล้วอยากจะเอาต้นไม้ที่เราเห็นน่ะไปปลูกที่บ้านค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ได้ชมหนังเรื่องนี้ค่ะ
มันเป็นพลังให้เราได้ คิดว่าแค่สองมือของเราเราก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ จะเป็นต่อไปข้างหน้าได้ ไม่จำเป็นต้องใช้รถแมคโครไม่ต้องเป็นต้องใช้อย่างอื่น ใช้สองมือของเราแค่นั้นแหละค่ะ
รู้สึกมีความสุขค่ะ ได้รับพลังกลับไปแล้วได้เห็นฉากสวยๆค่ะของสวนป่าแล้วก็บ้านที่สวยงามค่ะของจังหวัดบุรีรัมย์มันว้าวมากเลยนะคะ เพราะว่าภาพที่เอามานำเสนอค่ะ มันมีความสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของ ต้นไม้แล้วก็ ทรัพยากรต้นไม้ที่เราเห็นในฉากหนังนะคะ มันดูแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ
รู้สึกถึงว่าเราได้ข้อคิดในการใช้ชีวิตอย่างมากเลยครับ ในจุดปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าค่อนข้างมีปัญหากับการใช้ชีวิต เพราะว่ามุมมองที่ต่างกัน อาจจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งความคิด ประสบการณ์ที่เราได้มานั้นต้องแลกมาด้วยกับหยาดเหงื่อแรงกายและ อะไรหลาย ๆ อย่างผลสรุปแล้วคือมันดีครับ มันดีมาก
ในส่วนของหนูนะคะ ที่บ้านทำการเกษตรอยู่แล้วค่ะ ก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าจะพัฒนาในส่วนของ ที่ดินไร่นาของตัวเองยังไง ให้เจริญเติบโตและมีผลผลิตได้ดีกว่านี้ค่ะ
ผมหวังว่า Magic Seed มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิติเนี่ยจะได้ฉายมากกว่าที่เขาโปรโมทกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังที่ทุกคนเนี่ยได้ดู แล้วก็คิดว่าจะมีความสุขสนุก แล้วก็ประทับใจกับหนังเรื่องนี้ฝากด้วยครับ ไม่ใช่แค่เฉียงคนเดียวแต่ฝากขอบคุณ ทีมงานทุกท่าน พี่ๆที่ถ่ายผมอยู่ พี่ช่างไฟ พี่ผู้กำกับพี่ทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมในหนังเรื่องนี้ ขอบคุณมากๆและเป็นเกียรติของเฉียงมากเลยครับ ขอบคุณครับ
คือหนังเรื่องนี้มี message เยอะมาก โอก็คงอยากจะถามมากกว่าว่าดูแล้วได้อะไรจากหนังเรื่องนี้มากกว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้ว โอเชื่อว่าหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างที่หนังเรื่องนี้พยายามจะนำเสนอ มันต้องตรงบ้างแหละ สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากแล้วโอเห็นด้วยนะ ที่โอว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้ก็คือจะมีอะไรสำคัญไปกว่า มีกินมีใช้ทุก ๆ วัน ฝากด้วยนะครับ
ก็สำหรับว่านะคะ ส่วนตัวก็คือเราอย่างน้อยเราได้มีความรู้เกี่ยวกับปราชญ์ชาวบ้าน มีความรู้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเกษตรหรือว่าได้ไอเดียความคิดในเรื่องของการลงมือทำมันจะมีอยู่ประโยคนึงในเรื่องที่ว่าชอบมากเลยว่ะที่ พ่อคำเดือบอกว่ามันจะต้องอดทนอะไรก็ทำไปทุกๆวันนั่นแหละ คือมันไม่ได้ต้องอดทนอะไรนักหนาหรอกมันแค่แบบตั้งใจโฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆให้ดีที่สุด อันนี้เราแบบมันเอามาใช้กับทุกๆงานได้เลยค่ะ ใช่ อันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวที่เราได้จากหนังเนาะแต่ว่าอยากให้มาดูกันเพราะว่าจริง ๆ มันมีอะไรคงแล้วแต่คนว่าจะจับตรงไหนไปใช้ได้ แต่ว่ามีประโยชน์แน่ๆค่ะ
โอเคงั้นก็ฝากถึงเด็กยุคนี้เห็นไหมคะแบบแค่สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเร้าสิ่งหนึ่งที่จริง ๆ แล้วเข้าถึงง่ายมาก แค่เพียงแบบอายุใช้บางยี่ห้อนะคะ กดอันเดียวไปนู่นไปนี่ได้ใช่ไหมคะมันทำให้เราใจร้อน เราอยากจะทำอะไรปุ๊บมันจะได้แบบมันต้องดีดนิ้ว อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้จากเรื่องก็คือว่าตัวละครเนี่ยคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น อะไรก็ได้ง่าย ๆ แต่ถ้าเขาได้กลับมาลองเจอประสบการณ์จริง ๆเขาก็เห็นเลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้น แต่ก็อย่างที่ลูกหว้าพูดมันคือลงแรงและก็ต้องมีวินัย แล้วไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอย่างที่พ่อคำเดืองบอกปลูก3 นาทีแล้วก็ปล่อยไปทำอย่างอื่น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็คือว่า ตั้งใจทำอย่าคิดถึงอนาคตหรือผลสำเร็จเร็วเกินไปอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่ให้พอเพียงแค่นี้แหละ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ต้องการ